สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมมันเองนะครับและเป็นเพื่อนกันในเกม Final Fantasy 8 part ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับซึ่งใน part นี้นะครับถูกเป็นภารกิจพิเศษของเราที่เราจะมาผ่อนคลายกับการเล่นการ์ดกันนะครับซึ่งอันนี้นะครับถือว่าเป็น side quest ที่อยากให้ทำมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนจบเนี่ยเราจะได้การ์ดที่สำคัญมากๆเลยแหละเราก็ไม่ควรพลาดนะครับ นั่นก็คือการแข่ง ซี ซี group การ์ดนั่นเองซึ่งจะบอกว่าสนุกและก็ดุเดือดอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เราจะแข่งการ์ดได้นั้นเราจะต้องทำตามเงื่อนไขนิดหนึ่งก็คือเราจะต้องท้าแข่งการ์ดทั่วบารัมนะครับซึ่งก็ถ้าจะไม่ผิดก็ สิบหก ครั้งหรือยี่สิบอ่าไม่แน่ใจว่าจำนวนกี่ครั้งนะครับแต่เอาเป็นว่าเราเนี่ยแข่งการ์ดไปเยอะแยะมากๆเลยทั่วแข่งกันทั่วบารัมเลยนะจ๊ะ ท้าเขาทั่วไปหมดเลยและแน่นอนนะครับว่าเราเองก็พร้อมที่จะ ทำการแข่งกับ ทุกๆคนในบาลัมการ์เด้นแห่งนี้นะครับโอเค สิ่งในนั้นว่าภารกิจแรกก็คือเราต้องท้าแข่งการ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะ โอเคครับเราจะแข่งการ์ดกันทั่วบาลัมแล้วเราแข่งประมาณสักยี่สิบครั้งเลยแหละโอเคเรามาคุยคนนี้ดีกว่าครับคนนี้นะครับถ้าเราแข่งครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถท้าแข่งได้นะจ๊ะซึ่งคนนี้จะชื่อแจ็คนั่นเองซึ่งเป็นบุคคลแรกที่เราต้องมาหาแข่งการ์ดนั่นเองมา เรามาแข่งการ์ดนัดพิเศษกันดีกว่า เอาล่ะเราใช้การ์ดที่เรามีอยู่ตามนี้เลยและ deck นี้นี่เลยน่าจะกว่าทุกคนโอเคเอาภาษาโขขึ้นไปมุมซ้ายบนก่อนโอ้ดีนะเนี่ยการ์ดนี้ มา เดี๋ยวเอาตัวนี้เลยเรียบร้อยกินไปหนึ่งแล้ว โอเค กินจะตั้งโบสถ์อย่างนั้นเหรออืม เดี๋ยวก็โดนหรอกนะ นี่แน่ มา ก็อีกหนึ่ง อ้าวรอบนี้แหละแกแพ้เลยเจ้าแจ็คเลอร์ นี่แน่อ้าวขึ้นมาเลยฉันรู้ว่าแกไม่มีทางเอาชนะได้เรียบร้อยเจ้าแจ็ค โอเคแล้วกวาดหมดเด็กเลยนะเจ้าเจ้าแจ็คบายบาย โอ้ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ยคุณเก่งมากๆเลยแต่เรียนว่ายังมีหกคนในซีซีกรุ๊ปที่อยากจะ จัดการแก <laughs> ขอให้สนุกกับการเล่นการ์ดละบายบาย โอเค โอเคหลังจากที่เราปราบแจ็คได้นะครับเราไปหาคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นบุคคลที่ลึกลับแต่เขาก็อยู่ในกลุ่มของ ซี ซี group การ์ดอีกนั้นเคยนะครับอ่าคนนี้เลยเข้าไปเลยนะที่ training ไม่ใช่ training ground นะ training ground ในเล็กนรกไม่ใช่เหรอ training center นะจ๊ะอ่าต่อไปตรงนี้เลย ซึ่งในนี้นะครับก็จะมีบุคคลที่ถือว่าเกี่ยวข้องกับ ซี ซี Group นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องไปหาเขาและท้าแข่งการ์ดเขานะครับเพราะเขามีการ์ดดีอยู่นั่นเองอ่าแน่นอนนะคนแข่งการ์ดเขา save กันก่อนนะจ๊ะเผื่อเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยเราเสียหมด deck หมดหน้าตักเลยนะเนี่ยโอเค save ไปเลยเอาล่ะ save เสร็จเราก็ต้องไปคุยกับเขากันหน่อยอ่ามาแล้วจ้าเรามาพูดคุยแน่นอนนะครับว่าถ้าเราไม่เจอเขาเราก็พยายามสลับเข้าไปเข้ามาอ่ะยังไม่เจอนะจ๊ะไปเรื่อยๆนะจ๊ะอืมมาหรือยังจ๊ะอ่านี่เลยครับคนคนนี้อ่ามาเลยแล้วมาพูดคุยกันดีกว่าเฮ้เป็นไงบ้างฮะคุณเอาชนะฮ่าเจ้าแจ็คได้ค่ะคือจ็อกเกอร์ยังไงล่ะสมาชิก ซี ซี group และเรามาแข่งการ์ดกันดีกว่าใน part นี้ไม่มีอะไรมากครับแข่งการ์ดลูกเดียวเลยนะจ๊ะเอาล่ะมาแน่นอน deck นี้แหละตำนานของแท้เลย <laughs> ตำจนเมื่อยเลยครกน่าจะพังก่อนแน่นอนเลยโอเคเอาเซตเดิมนี่แหละจัดการแกอ๋อนี่ไงวิเวียทานการ์ดที่เราต้องการนะออกมาแล้วสินะเปี้ยก็ไปหนึ่งทีอ่าโอ้โอ้ใช้เล่นลูกไม้นี่อย่างนี้เลยเหรอเจ้าโจ๊กเกอร์นี่แน่วางบนนี้เอาละทีนี้แกเสร็จแน่ฮะเล่นแบบนี้เนี่ยเรียบร้อยวิเวียทานโอเคเพียงเท่านี้เราก็น่าจะชนะแล้วแหละเพราะว่ามันไม่สามารถกินการ์ดเราได้เรียบร้อยอ่ามานี่เลยวิเวียทานโอ้ดีมากเลยคุณนะฮะเราจะพัฒนาเมตาเมเตอร์ได้แล้วจ้ะโอเคขอบคุณมากเลยนะครับโอเคเราชนะสองคนได้แล้วนะครับก็คือเจ้าแจ็คกับเจ้าโจ๊กเกอร์นะจ๊ะแล้วก็ได้การวิเวียทานติดไม้ติดมือมาโอ้โหเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะจ๊ะโอเคมาเราไปหาคนถัดไปดีกว่าคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่สำคัญเหมือนกันนะจ๊ะเพราะอยู่ในคนที่อยู่ใน ซี ซี กรุ๊ปการ์ดเหมือนกันเลยนะเอาล่ะทีนี้โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเพิ่งไล่กัดมาดีๆเมื่อกี้เนี่ย save กันก่อนเลยนะจ๊ะโอเคครับอ่ามาหาคนต่อไปดีกว่านะก็ชอบวิ่งบริเวณแถวนี้อ่าไม่ใช่คนนี้นะจ๊ะคนนี้เนี่ยเราชอบท้าแข่งการ์ดมากๆเลยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เขานะจ๊ะอ่ามาเราก็พยายามหาเขามาเวียนเวียนดูหวังว่าจะเจอนะอืมเอ้ยอยากเล่นการ์ดไว้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แกไม่ใช่แกไม่ใช่แกมายังไม่เจอยังไม่เจออ่ะ reset สะฉากอีกนิดนึงโอ้ย เอาละ มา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 หวังว่าจะเจอนะจ๊ะ โอเคครับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ มาหวังว่าจะเจอนะอ๋อนี่เจอแล้ว มาเรามาพูดคุยกันหน่อยเฮ้ยสวัสดีอ๋อคุณกำจัดเจ้าแจ็คกับเจ้าจ็อกเกอร์ได้แล้วสินะเอาล่ะเอาว่าไงเจ้าครับมา เรามาสนุกกันดีกว่ากับการเล่นการ์ด <laughs> มา เอาให้เกลี้ยงเลยแน่นอนนะครับไม่เอาเซตไหนเซตเดิมนี่เลย <laughs> โอ้การ์ดดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าเอาชนะเขาก็โอเคแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะโอเค เอาล่ะปิดติดปิดติดเอาเจ้านี่ดีกว่าอ่า แบบนี้เรียบร้อยมีแก้มมากินไหมจ๊ะเอาดูตาทางไม่มีนะจ๊ะอ่าอีฟิตวางดักเอาไว้อ่ากระบอกเพชรมาดักอ่ะเรียบร้อยเสียไปสองเลยเนี่ย แกนี่จะรู้ผลอยู่แล้วว่าชนะแน่นอนโอเคกินเกลี้ยงเลย bye bye นะจ๊ะเจ้ากลับ เสียหมดหน้าตักเลยนะเนี่ยเฮ้อโอ้ไม่เลวนี่แกเป็นผู้เล่นที่ไม่เลวแล้วเหมือนกันโอเค bye bye นะจ๊ะ โอ้โหหัวร้อนเลยนะจ๊ะเสียการ์ดไปหมดเลยนะจ๊ะ โอเค save กันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยก็เสียหมดเหมือนกันแถมเสียหนักกว่าเดิมอีกด้วยนะเพราะเราใช้การ์ดบอสหมดเลยนี่นะ โอเค มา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 เราไปหาคนถัดไปดีกว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนที่เรามักจะเห็นมากๆเลยแหละไม่น่าเชื่อว่าจะจะเป็นด้วยนะจ๊ะ เอาละ reset ฉากเหมือนเดิมนะจะหาไม่เจอ อ่า แน่นอนคนคนนี้ เอาล่ะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะรอให้สาวๆเดินให้จบก่อนแล้วมาคุยกันดีกว่าโหกลับแพ้แล้วเนี่ยโอ้เยี่ยมมากเลยก็คือพิเศษไดมอนด์เจ้าหญิงแห่งเพชรนะจ๊ะเอาล่ะเจ้าหญิงไดมอนด์มามาแข่งการ์ดดีกว่ามันจะเสียเวลา โอเคมาเจ้าหญิงไดมอนด์จะเอาอะไรมางัดเราบ้าง แน่นอนเราเอาเซตเดิมนี่แหละ อืม โอเคโอเคนี่เองเหรอ แกนี่จะมางัดเรา มัน easy กันไปไหมเนี่ยอืมอ๋อมีดักทางนะเก่งนะเนี่ยได้เก่งนะเนี่ยแต่เสียใจนะขอกินไปก่อนหนึ่งที อืมกินกลับอย่างนั้นเหรอ อันก็ขอกินกลับหน่อยนะจ๊ะโอเคโอ้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เปี้ยเออเอาละแพ้ไหมเนี่ยโอ้เสมอแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่เบาเหมือนกันนี่ฮะไดมอนด์เอาไม่เป็นไรแข่งใหม่ก็ได้ของแบบนี้เอาละ อืมเอาละเอาเหมือนเดิมนี่แหละจะได้รู้รสชาติความพ่ายแพ้ โอ้การ์ดก็โอ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อืมเอาวางดักเหมือนเดิม อ่าดักหน้าดักหลังดักซ้ายนี่เลย มาอีฟิตว่าไง อ่าอยู่นิ่งๆไม่ว่าดีหาเรื่องนี่แน่ไซเฟอร์เรียบร้อยอืม มา อีฟิตอีกหนึ่งมาทีนี้จะกินยังไงจ๊ะ อืมโอ้ แต้มนี้นะเนี่ยขอกินด้วยนะจ๊ะโอ้เอากลับทั้งสองเลยนะเมื่อกี้เรียบร้อย บอกแล้วอย่ามานะ นี่แหละเราขอเอาหมดเด็กเลยนะจ๊ะโอ้คุณเก่งมากๆเลยเยี่ยมมากเอาล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกสองคนนะที่เหลืออยู่และพร้อมที่จะเล่นกับแก ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอเคอีกสองคนนะครับเรารู้แล้วว่าใครนะจ๊ะแต่ว่า เอาคนแรกก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ขึ้นไปชั้นสอง ดูสิว่าอยู่ไหม อ่าอีกสองงั้นเหรอ นี่เลยคนนี้นะครับเป็นคนที่คุ้นๆหน้ามากๆเลยใน part แรกๆเลยนะครับโอ้ คุณสามารถเอาชนะคนอื่นได้เรานี่เก่งมากเลยนะแต่รับรองว่าแกได้แพ้แพ้อยู่มือข้าอย่างนั้น คิดเหรอเราจะแพ้แกฮะอืมเอามาถ้ารู้ว่าแกชอบให้ starter deck มาถือว่าเป็น อะไรที่เป็นบุญคุณมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะครับแต่รอบนี้เราต้อง ชนะแกได้นะจ๊ะโอเคมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคนนี้น่าจะไม่เบาแน่นอนเนี่ยดูจากการ์ดนะเนี่ยอืมโอ้กินหัดกินเอาไดโนเสาร์มากินก็ bye bye นะจ๊ะ โอ้ เล่นลูกไม้ลูกไม้นะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่าตรงนี้ มันเอาดักหน้าไปก่อนโอเคเอาไซเฟอร์แล้วกัน มา รอบนี้จะเสมอก็ได้นะเนี่ย ใช่เราเสมอกัน แสบไม่เบาเลยนะจ๊ะแกเนี่ยอืมโอเคเสมอ ไม่เป็นไรเสมอแล้วแข่งรอบหนึ่งอ่า มาอีกรอบหนึ่งก็ได้เวลาเหลือเฟือ มามามา deck เดิมมันแหละเอาให้มันเจ็บแสบ <laughs> deck เดิมเลยอ่าโอเค โอ้การ์ดดีเหมือนกันนะเนี่ย เปี้ยก็ไป อ่า อีฟิตดักหน้าแบบนี้เอาละทีนี้ฉันก็จะกินแกก่อนนะจ๊ะเห็นแบบนี้เงียบอร่อย อ่ะมา ส่วนตัวนี้น่าสนใจนะเอา ไซเฟอร์ดีกว่า เปี้ยเข้าไปเรียบร้อยเอาละจะเอาอะไรกินอีกอ๋อตัวนี้อย่างนั้นเหรออันก็เอาน้องอ่าอ่าเรียบร้อยชนะใสๆเฮ้อหมดเด็กเลย bye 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 นะจ๊ะอืมดิบกระบองเพชรก็ด้วยเฮ้อคุณเยี่ยมมากๆเลยอืมคุณเป็นนักเล่นการ์ดที่ยอดเยี่ยมเก่งมากๆเลยพัฒนาการไวมากๆแต่แน่นอนว่า เจ้าฮาร์ดเนี่ยก็พร้อมที่จะพบแกเหมือนกันนะแกเป็น ซี ซี group ที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช้เวลาตั้งสามเดือนนะจ๊ะแค่สามเดือนเท่านั้นก็สามารถอยู่ในสมาชิกได้เก่งเขาเก่งมากๆเลยตอนนี้พี่ไปก่อนนะจ๊ะหัวร้อนมากเลยเสียการ์ดไปห้าใบเมื่อกี้โอเคครับ เจ้าฮาใช่ไหมล่ะเจ้าฮานะครับอยู่ อ่าไปชั้นแรกก่อนนะจ๊ะ <laughs> โอเคไปไปไปขึ้นลงชั้นแรกก่อน อืม โอเค เอาละทีนี้แน่นอนนะว่าเราจะ ไปทางนี้นะจ๊ะ อืม โอเคไปก่อน อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมเอ่ยเอาล่ะเร่งความเร็วเลยจะได้ไม่กระเสียเวลาแต่แน่นอนนะครับว่าก่อนจะแข่งกับเจ้าฮาร์ดเนี่ยเจ้าฮาร์ดที่เก่งมากๆเลยมา save มันก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคครับเจ้าฮาร์ดเนี่ยมาที่ชั้นสามครับผม อ่าชั้นอาจารย์ใหญ่ห้องอาจารย์ใหญ่เองขึ้นไปเลย อ่าโอเคขึ้นไป อยู่ไหมเอ่ย อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะเอาล่ะซึ่งฮาร์ดก็คือคนนี้หนึ่งพี่ซูอ๋อสกอร์เยอะมากๆเลยอ่าคุณกำจัดคนอื่นนะฉันคือซูนะเป็นฮาร์ดเป็นเจ้าสมาชิกซีซีกรุ๊ปที่เก่งมากนะจ๊ะโอเคเรามาท้าแข่งการ์ดดีกว่า ซึ่งรับรองว่าพี่ซูเนี่ยก็มีการ์ดดีๆให้เราสอยมากมายนะจ๊ะเอาตัวไหนดีนะรู้สึกว่าฝีมือการเล่นของ ซูเนี่ยน่าจะไร้กาจมากๆเลยงั้นเอาการ์ดพี่เซียวมาหน่อยนะอ๋อนี่ไงครับพังโคนะจ๊ะคือสิ่งที่เราต้องการ โอเคดีมากเลยใช้ตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องกันเสียเวลาโอ้ดักหน้าเก่งนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเล่นตึกตึกตุ๊กตึกยอดเยี่ยมอ่าเรียบร้อยอืมกินกลับอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเอาการ์ดใครดีนะ รอบนี้แข่งยากกว่าเป็น ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เรียบร้อย อืมโอ้กินอย่างนี้เลยเหรอเก่งมากๆเลยแต่ดูแต้มนิดนึงอืมอ่ะทีนี้กินยังไงกินไม่ได้แล้วสิเรียบร้อยอืมนี่แหละเอาหมดเด็กเลยนะจ๊ะพี่ซูโอ้เกลี้ยงเลยนะจ๊ะขอบคุณมากเลย bye bye อ่าฉันแพ้เลยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอ่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยดี แต่ว่าแน่นอนว่าคุณเป็นบุคคลที่สองที่เอาชนะข้าได้ยังมีคนหนึ่งนะจ๊ะก็คือคิงคิงเนี่ยเก่งมากๆเลยเขาเนี่ยพร้อมที่จะพบคุณนะอ่าโอเคไป ลงข้างล่างเลย แต่แน่นอนนะครับว่าก่อนที่เราจะได้เจอคิงในนั้นเราจะต้อง ไปพบบุคคลหนึ่งก่อนนะครับอ่า โอเคไปไปไป ลงไปที่ชั้นหนึ่ง อ่าเราจะไปเจอบุคคลคนหนึ่งก่อนนะครับอ่า โอเคลงลิฟต์เรียบร้อยแล้วโอเคออกไปเลย ทีนี้นะครับมา เราจะไปที่ห้องพยาบาลกันนะครับอ่าไปหาด็อกเตอร์นะครับอ่า ไปพูดคุยกันหน่อย ว่าเกิดอ่าพี่คิงนั้นคืออะไรกันนะคือยังไงเรื่องราวของพี่คิงเป็นยังไงอ่าลองคุยกันเลยครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อคุณนี่มากๆเลยนะที่คุณสามารถชนะบุคคลทั้งหมดใน ซี ซี Group ได้แต่แน่นอนว่าตำแหน่งคิงนั้นก็เคยเป็นของฉันมาก่อนเมื่อสี่ปีก่อนจนกระทั่งมีคนหนึ่งนี่แหละที่เอามาชนะฉันได้และเขาเนี่ยก็กลายเป็นคิงในปัจจุบัน โอเค สรุปว่า ด็อกเตอร์เนี่ยเคยเป็นคิงมาก่อนนะจ๊ะแต่ว่า มามันแข่งกับคิง ที่อยู่เป็นคนปัจจุบันรู้สึกว่าเขาจะฝีมือร้อยกาจแค่ไหนแน่นอนนะครับว่า save กันก่อนนะดูท่าทางเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ร้ายกาจมากๆเลยนะเอาล่ะ เอาล่ะทีนี้วิธีการที่จะ activate ฉากนั้นเนี่ยอ่าอยู่คนเดียวกันก่อนนะจ๊ะอืมโอเคอยู่คนเดียวเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า นอนหลับไปเรื่อยๆจ้ะนอนไปเรื่อยๆนะนอน นอนไปอิ่มๆอ่าคุณสามารถที่จะ ชนะทีม ซี ซี Group สี่คนนั้นได้อย่างนั้นเลยโอ้คุณได้พิสูจน์อะไรมากมายเลยนะเอ๊ะพิติสว่าไง ซี ซี Group Leader ไงล่ะฉันคือควิติสเทปเด็ดจ้ะฉันคือคิงยังไงล่ะฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้เรามาแข่งกันดีกว่าอ่ามาเจ้าคิง อ่าเรามาแข่งการ์ดหวังว่าจะได้ใช้การ์ดที่ อ่าเราต้องการจ้ะซึ่งการ์ดใบนี้นะครับสำคัญมากๆเลยและ เราจะต้องเอามาให้ได้โอเคเอาการ์ดดีนะลีนัวแล้วก็ไซเฟอร์อ๋อนี่ไงครับมาแล้วมาแล้วมาสักไวเลยนะเนี่ยต้องการการ์ดใบนี้อยู่นะ อ่ะมามาดูฝีมือการเล่นของเจ้าคิงหน่อยสิเป็นยังไง โอ้โหเป็นแบบนี้เลยเหรอแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วสิ มา เอามาดักหน้าดักดักใจก่อนนะจ๊ะ อืมแบบนี้ เอาล่ะทีนี้ ทีนี้อืมแบบนี้แค่นี้เองเหรอโอ้ยแต่ตุกติกตุกติกดุกดิกหน้าอืมหน้าจานเล่นแรงอะเนี่ยโอเคไซเฟอร์ดักอืม ดักอย่างนี้เลยเหรออาจารย์ไม่ ไม่ไม่อะไรหน่อยเหรอโอเคมา โอเค เรียบร้อยอาจารย์ขอกินไดโนเสาร์เรียบร้อยไดโนเสาร์เป็นเหตุทำไมอาจารย์หมด deck นะจ๊ะ bye bye นะจ๊ะได้การ์ดมาแล้วโอ้กระบอกเพชรมาด้วย โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะแพ้ อ๋อ แกนี่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เอาล่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้การ์ดอะไรใหม่ๆ มาท้าแข่งการ์ดกับฉันได้ตลอดเวลานะไปก่อนนะจ๊ะสควอโอเคครับผมก็ถือว่าจบแล้วนะจ๊ะสำหรับ part การแข่ง ซี ซี group การในวันนี้นะครับขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมณที่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับเล่นเกมไม่สุขก็อย่าร้อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย